ไป
ใครมา
ใครมาเนี่ยเฌอแตม โอ้โหดูนี่
สวัสดีค่ะทุกคน
เอา เฌอแตมจะทำอะไร ยังไม่ทันยังไม่ทันทำอะไรเลย
ทำที่ทำได้ที่ฉันจำตัวอยู่แล้วโทษฉันจะพูดกับหนูว่า ได้
มันจะหนีเอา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 มันจะหนีออกจากบ้าน หนีออกจากบ้าน ปล่อยมันเหรอ ทีนี้มันหล่น
มันมัน
ไม่ได้มันหล่นจริงๆนะน่ะ ไม่ไหวไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นะขอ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 ไปดูเถอะนะป๊าป๊า
ไม่ได้
ไปดูก่อนขอดูก่อน
ระวังหัวมันด้วยระวังปากมันฉกเอาลูกเอ้ยมันกินอิ่มแล้วใช่ไหมครับใช่อิ่มแล้วนะ
หนูว่าหนูไหวอยู่อันนี้ไหว
เอาไหวไหม โอ้
สบายมาก
โอเคนั้นเดี๋ยวผมขอยืมเธอเล่นทั้งงานเลยแล้วกันนะ โอ้แล้วหัวหัวไปไหนหัวหัว หนักเปล่า โอ้ยเอาอีกแล้วครับร้อยแก้วเล่นอย่างนี้ก็เล่นเอาป้าไม่อยู่ด้วยเลยอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ร้อยแก้วกำลังป้อนมันอยู่ใช่ไหม โอ้ข้างบนนี่อีก
ป๊าป๊าคู่นี้เป็นคู่รักอะเห็นปะอ่ะสามตัว
นี่เฮ้ย
รักสามเศร้า
แล้วนี่ตัวนี้อยู่นะเนี่ยมาทำไมเนี่ยเราอะ
มันรักป๊าป๊าเขาเห็นผมสีทองเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อดูดิ
เปลี่ยนข้างหน่อยครับ
ไป ใครมาเนี่ยเฌอแตม โอ้โหดูนี่ดิ วุ่นวายแล้วครับว้าวุ่นเลยคราวนี้นกเต็มตัวเลยไปเกาะร้อยแก้วดิมาเกาะทำไมตรงนี้ ไปตรงนู้นอ๋อเพิ่งทำสีผมมาดูมันดิ ร้อยแก้วทำอะไรมันอยู่
ป้อนป้อนเขาบอกว่าป้อนวิธีนี้ง่ายกว่าแล้วมันง่ายกว่าจริงๆง่ายกว่าเม็ดทานตะวันป๊าป๊า
ป้อนมันเหรอ อ๋อเหรอ มันกินอะไรอ่ะที่มันกินอ่ะ
มันกินแอปเปิ้ลบด
อ๋อนึกว่าโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้มีเฌอแตมมาด้วยครับเดี๋ยวรอเฌอแตมเข้ามาข้างในก่อนร้อยแก้วบินมาหาป๊า อันน่า น่ารักมากเดี๋ยวเอากลับบ้านเลยใส่กระเป๋าไปเลยไป เอาเอางับงับ เฌอแตม เฌอแตมจะทำอะไร ยังไม่ทันยังไม่ทันทำอะไรเลย
ทำที่ทำได้ที่ฉันจำตัวอยู่แล้วโทษฉันจะพูดกับหนูว่า ได้ไงนะ
เฌอแตมเฉยๆเดี๋ยวมันก็กินลูก
เอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาแล้วเว้ย
เออเอาขึ้นมา
เอาแล้วเว้ย อยากกินนี่ <laughs> นี่เฌอแตมกลัวหรือว่าเฌอแตมเก่งเนี่ย
อันนี้อันนี้
โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยเราสองคน กัดคนนู้นไปกัดไปกัดคนนู้น แหมไม่ยอมไปกัด เอาหลอกนกไม่มีอะไรเอาดูยืนเรียงตัวกันเลยอย่างนี้อันนี้ดูปลานี่เอาตามมา อ่ะพอพอพอเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ โอ้ย มาใกล้ๆให้ดูหน่อยสิ มองไม่เห็นเลย น่ารักดีอ่ะเอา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 
สวัสดีค่ะทุกคน
เอาร้อยแก้ว เฌอแตมเฌอแตมต่อยคือเลย
อันนี้ไม่ให้มาเชตันแล้วปะตอนนี้นะคะเลยก็อยู่ที่งาน Into the Wood
Into the Wood นะครับ Jungle Calling นะครับ
คือวันนี้จะมีสัตว์เยอะมากเลยที่จะมาในงานนี้
มันเป็นสัตว์แบบแปลกๆด้วยใช่ไหม
สัตว์แบบแปลกๆเช่นป๊าป๊า
ไม่ใช่นี่เป็นคน อ่ะร้อยแก้วจะพาทัวร์งานหน่อยใช่ไหม
ใช่คืออะไรก็จะพาไปดูอะไรก็จะ
งานนี้จัดกันที่ที่ จัดที่ไหนลูกร้อยแก้วงานนี้จัดที่ไหนเดอะไนน์เซ็นเตอร์พระรามเก้านะครับ
เดี๋ยวนาย ใช่ไรแก้วขอพาไปดูนี้ก่อนไรแก้วภูมิใจมากไรแก้วอยากได้มันมาก
อยากได้เลยเหรอไม่เอาดีกว่าลูกถ้างั้นกลับบ้าน
ใช่ ไม่
ไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ขอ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 ไปดูเถอะนะป๊าป๊า
ไม่ได้
ไปดูก่อนขอดูก่อนแล้วป๊าจะติดใจ
ไม่เอาอะปากลัวติดใจเสียตังค์อะดิ
นะมันกำลัง เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกำลังเลื้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันเป็นคอภูมิ
มันคือเตกู
พูดคำหยาบตบปาก เตเตเตเราเตกูเฮ้ยมันหล่นแล้วมันหล่นแล้ว มันหล่นแล้วอยู่นี่มันหล่นแล้ว
เอ๊ะ มันมัน
ไม่ได้มันหล่นจริงๆนะน่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อยากจะลงอ่ะ
ใช่พี่ มันร้อน
เหมือนเด็กนอนดิ้นแล้วตกเตียงอ่ะ
ใช่พี่
แล้วมันก็เลยลงไปใหม่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยมันซนว่ะ
ป๊าป๊าเห็นไหมมันน่ารักกันเนี่ยนี้ป๊าต้องเอามันกลับบ้าน
ไม่ไหวแล้วครับ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
คือเตกูเลยลูกชื่อ
เตกูครับ
ไม่มันไม่มีมีชื่อของมันเลย
มันไม่มีใครเขาตั้งชื่อสัตว์ทุกตัวเหมือนเธอหรอก
เหมือนไอชีสอ่ะ
ที่หน้ามันเป็นยังไงครับเนี่ยมันอ้วนมากเลย
เนี่ยมันจับแก้มได้ด้วย
ไม่ปกติพี่อันเนี้ยปกติ
เหรอ
มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ไอ้แก้ว อุ้มให้เฌอแตมอุ้มหน่อยลูกเฌอแตมบอกอยากอุ้มเมื่อกี้ป้าบอก
เอาไหม
มา
ไม่เป็นไรไปเอางูก่อนก็ได้ ป้าดูมาท้องมันนุ่มมากอ่ะ ถังแก๊สอะป๊าป๊า
ไม่เอาไม่ไหวไม่ต้องโน้มน้าวไป
เธอตามโน้มน้าวให้หน่อยอะพี่อยากเลี้ยง ป้าไม่เอาเจกูก็ได้เอาตัวนี้แทน
ไม่ใช่แล้วลูกเอ้ย ลูกจะเอาแต่ละอย่างไม่ได้นะลูก
งั้นไม่เป็นไรไม่เอาตัวนี้
นี่มันคืออะไรจระเข้น้ำจืดเผือก
งั้นป้าไม่เอาตัวนี้ใช่ไหมงั้นป้าไม่เอาตัวนี้
เออไม่เอา ไอ้แก้ว
เท่
เราเราเรามาดูไม่ได้มาซื้อไม่ได้มากลับไม่ได้มาเรียโอ้โหร้อยแก้วไม่ไหวอะลูก
ไม่ไหวเหรอ
เลี้ยง เลี้ยงไว้ที่ไหนห้องนอนหนูเหรอ
ใช่เอาปล่อยเอาไว้มันจะได้แบบจะมั่มเวลาหนูหนาว
เขายังต้องวางตะแกรงเหล็กนี้เลยลูก แล้วอย่านิ้วแย่ไปนะ
ถ้าเราได้ไปใช่ไหมป๊ามันก็จะหนึ่งเลยนะทำให้เรามีหมอนข้างโดยที่เราไม่ต้องซื้อ
พ่อ งานนี้เป็นงานที่น่าเดินมากแต่ร้อยแก้วมันจะซื้อสิไม่ใช่งานซื้อลูกเขาให้ดูสัตว์เขาให้เรามาดูสัตว์แปลกๆ
ก็คือเราแค่ดูดูหาความรู้แล้วเราก็เข้าไปซื้อวันหน้า
อ่าอ่าไอดูตัวนี้เมื่อกี้ป้าเดินมาเจอมันมันเป็นตัว ferret
ก็เลยเหรอ
ferret ความคล่องแคล่วว่องไวหืม เนี่ยคล่องแคล่วว่องไวคล่องแคล่วว่องไว
ลำตัวยาว
ชอบกินเฮ้ย ferret กินโครงไก่ไก่งวงเนื้อวัวจระเข้กวางเฮ้ยตัวแค่เนี้ยกินเนื้อจระเข้
ปลาก็มันต้องหั่นไหมป๊าป๊าคือตัวเนี้ย
ไอตัวเนี้ยมันกินจระเข้ในบ่อ
ใช่มันกินตัวนู้น
โอ้โห
แมวเซอร์วอล
แมวโซเวล เป็นแมวป่า
เป็นแมวป่าขนาดเล็กชนิดหนึ่งค่ะนี่ขนาดเล็กอะนะ
พูดแต่ดูเหมือนเสือดาวเนาะ น้ำหนักตัวแค่สิบหกกิโลหนักกว่าหนูนิดเอ้ยเบากว่าหนูอีก แล้วเขาพบนี่เขาจะกินอะไรรู้ป่ะเขากินนกกินกระต่ายกินหนู
ทำไมมัน
ไอตัวเมื่อกี้เล็กกว่ากินเนื้อจระเข้ไอนี้กินกระต่ายกินหนู อ่ะไปแก้ว
ป้าระวังมันหลุดออกมานะ อุ้ยป้าอันนี้น่ารักอ่ะหน้าเหมือนป๊าป๊าเลยอ่ะโอ้ป๊าป๊าก็เป็นพี่น้องกับมันใช่ไหมป๊าคิดถึงเขามากเลยใช่ไหมป๊า
อ่า ลิงลิงมาโมเสส
ทำไมยืดหยุ่นเหมือนลูฟี่อ่ะป๊าป๊า
ไม่ใช่ เหมือนลูฟี่เลยเหรอดูสิ อ่ะมุดเข้ากรงมาแล้วตัวหนึ่ง งูหลามประเภทนี้พบได้มากที่หนองมน เออ ที่เราไปที่เขาขายกันเยอะๆไง
อ๋อนะคะ
มันจะหนีเอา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 มันจะหนีออกจากบ้าน หนีออกจากบ้าน ปล่อยมันเหรอ ปล่อยมันเดินก่อนแป๊บนึงอ๋อ ไปแก้วปล่อยมันเดินก่อนแป๊บนึงอ๋ออยากเดินห้าง มันอยากเดินห้าง เฮ้ยนี่ไง ออกมานี่แล้วโอ้โหถ้าวิ่งอยู่ข้างนอกแล้ว มานี่มานี่มาไอ้แก้ว พอออกมาก็ค้างอยู่เนี่ยเราอะ ต้องเฝ้าไว้อะพี่ เอามานี่มานี่มานี่มา เดี๋ยวปลาเดินเล่นเร็ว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  อ้าว โอ้โหดูเด็ดูเล็บมันดิ
งานนี้นะคะสนุกมากๆเลย ชื่องานว่า Into the Wood Jungle Calling นะคะ จัดที่ The Nine พระรามเก้าค่ะ คืองานนี้มีสัตว์หลากหลายมากเลย และส่วนใหญ่เป็นสัตว์ exotic ทั้งนั้นเลยนะคะ
คืองานนี้ชวนเด็กๆมาดูกันเลยนะบอกว่าร้อยแก้วเนี่ยชอบมากแล้วถ้าใครมาได้สัมผัสได้จับเนี่ยก็เหมือนกับร้อยแก้ววันนี้เลย ป้าเห็นอย่างหนึ่งเมื่อกี้อย่างหนึ่งคือตัวเตกูอ่ะมันมีแก้มเหมือนร้อยแก้วอย่างนี้แหละ
และถ้าใครชอบให้เลยแก้วพามาดูงานสัตว์แบบนี้พามาเที่ยวแบบนี้นะคะก็ลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบายและเลยแก้วจะพามาดูสัตว์เลื้อยคลานแบบนี้อีก
งานเขามีถึงวันที่เท่าไหร่นะ นี่มีถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับ
ไปแล้วนะบ๊ายบายหนูขอไปเล่นกับนกต่อนะ
รีบมาดูเลยนะรีบมาดูกันนะครับ ทำไมพี่โยชวนเด็กอย่างนี้พี่จะไปกินข้าวกันยัง
ป้าขอขอ
ร้อยแก้วไปจับงูมา นกไม่กล้าเข้าใกล้เลย
มันเลย
เออใช่ออกมาออกมาได้แล้ว พี่โยจะเอาอะไรไหมครับเดี๋ยวผมเอามาเยี่ยม
ไม่อ่ะ
พี่เต้พี่โยบอกว่าเอาโอเลี้ยงมาเยี่ยมด้วยนะ
เอาอาหารได้เอาอาหารให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาอาหารมาให้กินหน่อยได้ไหมออกมาเถอะพอแล้วลูก
ขอได้อีกรอบนึงนะชอบมากเลยงานแบบ